ครูเต้ยไม่พ้นดราม่าเจอด่าลั่นเขาว่าจ้างสอนบ่ไปโรงเรียน อยู่ได้เพราะยัดเงินให้กับผอ.และครูทุกคน เล่าเรื่องเป็นตุเป็นตาครูเต้ยอภิวัฒน์ไม่พ้นเจอดราม่าคอมเมนต์ด่าลั่นเขาว่าจ้างสอนบ่ไปโรงเรียน ยัดเงินผู้อำนวยการและคุณครูแล้วเอาเวลาไปร้องเพลง แฟนๆแห่ส่งให้กำลังใจ จากกรณีดราม่าครูสาว ระบุโดนบีบให้ลาออก เพราะไปร้องเพลงตอนกลางคืน ล่าสุดค่ะ เมื่อวันที่ 11 มิถุนายน 2566 ที่ผ่านมาทางด้านครูเต้ยอภิวัฒน์นักร้องหนุ่มเนี่ยก็ได้ออกมาโพสต์ภาพตัวเอง พร้อมกับแคปชั่นว่า เมื่อมีข่าวพูดถึงวงการครู เขาคือบุคคลที่โดนคอมเมนต์หาบ่อยที่สุดแห่งยุคสมัย แถมเจ้าตัวเนี่ยก็ยังได้คอมเมนต์ใต้โพสต์ของตัวเองอีกว่า ถามว่าคนชมเหรอ 99.99% คอมเมนต์ด่าครับ เขาว่าจ้างสอนบ่ไปโรงเรียน ยัดเงินผู้อำนวยการและคุณครู แล้วเอาเวลาไปร้องเพลง โดยงานนี้ก็เจอชาวเน็ตเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์ด่า โดยครูเต้ยเนี่ยก็ได้แคปคอมเมนต์นั้นที่ด่าเจ้าตัวว่าครูที่เป็นนักร้องดังๆ คืน 2-4 หมื่น มาอะไรอีกต่างหาก แต่ไม่ยอมลาออกเพราะข้าราชการ มีสวัสดิการค่ารักษาพยาบาลพ่อแม่ ครูสมรส บุตร รวมทั้งได้บำเหน็จบำนาญและเงินเดือนขึ้นทุกปี ที่อยู่ได้ก็จ่ายเงินให้ผอ.และครูทุกๆคนในโรงเรียน ตามที่ตกลงกันไว้เงียบอยู่ได้นาน ส่วนเคสนี้น่าจะไม่ได้จ่ายให้กับผอ.และคุณครูอื่นเลยโดนร้องเรียนก่อนที่ครูเต้ยเนี่ยจะเข้าไปคอมเมนต์บอกว่าเล่าเรื่องเป็นตุเป็นตะ โดยมีแฟนเนี่ยเข้ามาให้กำลังใจกันรัวๆ
และหลายคนเนี่ยก็ออกมาปกป้องมาให้กำลังใจให้กับครูเต้ยอีกด้วยค่ะก็เป็นกำลังใจให้กับครูเต้ยด้วยนะคะ ถ้ามีอะไรมาอัปเดตทางเพจมาดามเม้าท์ก็จะมาอัปเดตให้กับคุณผู้ชมได้รับชมได้ติดตามกันอย่างแน่นอนค่ะ